ไปเยี่ยมแอนนามาเสร็จแล้วนะคะเซอร์ไพรส์มาก
ยังไง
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 เมาฉ่ำยำบันเทิง
วันนี้นะคะทุกคนวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปเยี่ยมแอนนานะคะ ก็คือได้คิวแล้ว ได้คิวไปเยี่ยมแอนนาหลังจากแอนนาอยู่มาแล้วประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ ก็ถึง พี่เฟิร์นก็คือได้ชื่อละ ได้แม่แอนนาเขียนจดหมายมาหา แล้วก็ ถึงคิวไปเยี่ยมแม่แอนนาที่คลองเปรมนะคะ เดี๋ยวพี่เฟิร์นจะมาอัปเดตอีกทีว่าแม่แอนนาเป็นยังไงบ้าง ส่วนสำหรับพี่เฟิร์นนั้นก็คือผิดถูกให้ศาลท่านตัดสิน ในตัวของพี่เฟิร์นนั้นก็คือแอนนาเป็นเพื่อนก็คือไปเยี่ยมกันในฐานะเพื่อนคนหนึ่งมนุษย์คนหนึ่งนะคะ แล้วก็ สำหรับพี่เฟิร์นก็คือ ซื้อข้าวซื้อน้ำส่งให้แม่แอนทุกวันอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีการซื้อ ผ่านออนไลน์ เขียนจดหมายผ่านออนไลน์อยู่แล้ว พี่เฟิร์นซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อยา เขาเรียกว่าซื้อยาอะไรอ่ะ
ยาสามัญ
ไม่ใช่ยาสามัญยาโรคซึมเศร้าแอนนาเป็นโรคซึมเศร้าพี่เฟิร์นซื้อยาโรคซึมเศร้าให้แอนนาทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อยาโรคซึมเศร้าอ๋อ
แล้วก็ ซื้อข้าวให้ทุกวันอยู่แล้วฝากเงินให้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือ สำหรับเพื่อนคนหนึ่ง ส่วนเรื่องคดีความหรืออะไรเงี้ยพี่เฟิร์นถือว่ามันเป็นหน้าที่ของ กฎหมายนะคะ อันนี้คือหน้าที่ของเพื่อนคนหนึ่งงดดราม่านะคะ พี่เฟิร์นทำหน้าที่ของเพื่อนอ่ะเดี๋ยวพี่เฟิร์นจะอัปเดตเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะคะ และเดี๋ยวพี่เฟิร์นอัปเดตให้นะ ไป อุ้ยของเยอะเลยอ่ะ
เยอะมากอ่ะ
เดี๋ยวเฟิร์นขอดูก่อนนะ
ยังไง
ยังไง
ทรงผมปอยหวาน
ปล่อยหวานเลยเหรอ
ปอยหวานแต่งหน้าฉ่ำมาก
<chuckles> อา
แล้วก็บอกว่าแม่ขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งหนู หนูได้รับข้าวรับเงินจากแม่ทุกวัน ฝากบอกคิดถึงทุกคนด้วย ตอนนี้หนูปรับตัวได้แล้ว แล้วก็จะรีบออกไปชดใช้ผู้เสียหายให้เร็วที่สุด แต่ตอนนี้ขอชดใช้กรรมก่อน แล้วก็รู้สึกสำนึกผิด ขอโทษทุกคนด้วย แล้วก็คิดถึงแม่มากๆ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งหนู ก็ตอนนี้อยากบอกทุกคนว่าไม่ต้องเป็นห่วงนางนะคะ แล้วก็นางสำนึกผิด มากๆ แล้วก็ ขอชดใช้กรรม แล้วก็
อืม
จะรีบชดใช้กรรมในนี้ แล้วก็จะออกไปให้เร็วที่สุดในการกลับไปใช้หนี้ทุกคนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทุกคนตอนนี้หน้าฉ่ำวาวมาก แล้วก็มีปอยหวานด้วย
มีไฟหวานด้วย
มีปอยหวานด้วย แล้วก็วันนี้เฟิร์นซื้อของให้แอนนาทั้งหมดก็คือ 12,000 บาท เพื่อที่จะให้แอนนา แบ่งผู้ต้องหา ใน เรือนจำด้วย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ